สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบรั้วบ้านนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดู รั้วบ้านนะครับที่เราปลูกไว้นี่ก็คือแนวต้นไทรนะครับไทรเกาหลีที่เราปลูกไว้ ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาเกิดขึ้นครับตอนนี้ ตรงนี้คำนวณผิดไปนิดนึงนะครับส่วนนี้ที่จะต้องแก้ไขนะครับก็คือ ซ้อนกับกำแพงนะครับเราปลูกเกินมาประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ เดี๋ยวเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะ เอาแค่นี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะขุดออกมาแล้วก็จะ เอาไปทำเป็น ไทรกระถางนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นบอนไซส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นพุ่มกระถางนะครับ มาเจอต้นพริกครับเดี๋ยวต้องเอาต้นพริกออกมาก่อนนะครับ ใส่กระถางไปปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ แนวนี้นะครับเดี๋ยวต้องขุดนะครับเดี๋ยวต้องขุดออกหน่อยนึงนะครับ ไม่ได้เบ้านะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาไทรเขาเก่งอยู่แล้วครับ ถ้ารากไม่มีดินติดเป็นเบ้ามาอย่างนี้นะครับคงจะต้องตัดนะครับ เพื่อ ลดการ ดูแลใบเขานะครับ ก็ใช้ดินตรงนี้แหละครับ โอเคนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้จะไปทำบอนไซเราก็ต้องตัดรากแก้วออกก่อนนะครับแต่งรากเขาให้เหลือเท่าที่จำเป็นนะครับ ใส่เข้าไปในถุงนะครับ ก็เรียบร้อยครับเราได้ ต้นไทรเพิ่มมาอีกสี่กระถางนะครับ รวมทั้งต้นพริกอีกต้นหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาหญ้ามาปลูกนะครับ กำแพงต้นไทร ก็จะสุดเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวเดียวกันกับ ส่วนใหญ่นะครับ
ก็เรียบร้อยครับเราใช้หญ้านวลน้อยนะครับเอามาเติมนะครับแล้วก็จะเลี้ยงให้มันเต็มพื้นที่
วันนี้วันหยุดโอกาสดีนะครับ มาพัฒนา สวนหน้าบ้านนะครับรอบๆบ้านตัดสนามหญ้า สนามกรีนพัตกอล์ฟนะครับ วันนี้โอกาสดีครับเกษตรบ้านได้พัฒนารอบๆบ้านครับ นะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องการเกษตรนะครับมานำเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ